ท่านนรินทร์แสงสีจันทร์รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติประจำวิทยาเขตเชียงใหม่ ท่านผู้บริหารคณาจารย์บุคลากร รวมถึงนักศึกษาชั้นปีที่สี่ของมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตเชียงใหม่ทุกคนครับ อาจารย์ขอใช้โอกาสนี้นะครับเป็นตัวแทนของคณาจารย์ในคณะศิลปศาสตร์นะครับกล่าวแสดงความยินดีกับนักศึกษาชั้นปีที่สี่ทุกคน ที่ใกล้จะสำเร็จเป็นบัณฑิตอย่างเต็มตัว ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ซึ่งในขณะนี้นะครับเราก็ได้เป็นว่าที่บัณฑิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละเหลือเพียงแต่การอนุมัติอย่างเป็นทางการจากสภามหาวิทยาลัยเท่านั้นเอง ก็ขอแสดงความยินดีนะครับแล้วก็รู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจกับพวกเรา รวมทั้งดีใจกับผู้ปกครองกับพ่อแม่ กับญาติพี่น้องของพวกเราทุกคนอย่างจริงใจนะครับในโอกาสของวันปัจฉิมนิเทศนี้นะครับอาจารย์ก็ขอให้โอวาทในครั้งสุดท้ายเป็นภาพรวมสำหรับพวกเรานำไปปฏิบัติ ในชีวิตประจำวันต่อไปเป็นกลอนสั้นๆนะครับเราเคยได้ยินกลอนที่ว่ารู้อะไรให้กระจ่างเพียงอย่างเดียว แต่ให้เชี่ยวชาญเถิดจะเกิดผลใช่ไหม ซึ่งตอนนี้พวกเราก็ได้เชี่ยวชาญในศาสตร์สาขาวิชา ทั้งศิลปศาสตร์ก็ดีบริหารธุรกิจก็ดีวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพก็ดีหรือศึกษาศาสตร์ก็ดีเราเชี่ยวชาญกันอย่างเต็มที่แล้วแต่อาจารย์จะขอฝากอีกหนึ่งบทกลอนนะครับให้เราไป ใช้ในอนาคตนะครับก็คือรู้เข้าไว้หลายอย่างไม่อับจน เกิดเป็นคนควรทำได้หลายอย่างเอ่ย หมายความว่าในการที่เรารู้ในศาสตร์ของตัวเองอย่างเชี่ยวชาญแล้วเนี่ยเราก็ควรจะรู้ในศาสตร์อื่นๆที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะไปประกอบอาชีพให้ประสบความสำเร็จในส่วนของศึกษาศาสตร์ที่เป็นครูก็ดีอาจจะต้องมีศาสตร์สาขาอื่นนะครับเช่นเรื่องของเทคโนโลยีก็ดีเพื่อที่จะมาใช้ในการสอนในฝั่งวิทยาศาสตร์การกีฬาก็ดีอาจจะต้องมีเรื่องของการเป็น นักการตลาดนักขายนะครับที่จะไปทำงานในด้านของสายเทรนเนอร์หรือสายของกีฬาเทรนเนอร์ สายบริหารธุรกิจก็ดีหรือการท่องเที่ยวและนันทนาการก็ดีครับคงต้องใช้เรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของการสอนหรือเรื่องของสายสุขภาพที่ไปใช้ในการประกอบอาชีพนะครับดังนั้นก็ขอฝากเป็น ปัจฉิมโอวาทไว้นะครับให้กับพวกเราสั้นๆเป็นกลอนสองบทว่ารู้อะไรให้กระจ่างเพียงอย่างเดียวแต่ให้เชี่ยวชาญเถิดจะเกิดผล รู้หลายอย่างเข้าไว้ไม่อับจนเกิดเป็นคนควรทำได้ทุกอย่างเลย และสุดท้ายนะครับก็ขอจะมอบนะครับพรให้กับพวกเราเป็นสามัญญานุโมทนาคาถานะครับซึ่งพวกเราก็เคยน่าจะได้ยินกันบ่อยๆแล้วเราเคยได้ยินที่ พระสงฆ์นะครับให้พรที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าสัพพีติโยไหม เคยได้ยินเนาะแต่อาจารย์จะขอมอบนะครับ พรให้เราเป็นภาษาไทยนะครับเราจะได้เข้าใจว่าเวลาพระให้พรเนี่ยท่านให้พรว่าอย่างไร นะครับ ภาษาไทยก็คือความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป นะครับถ้าเป็นภาษาบาลีก็คือสัพพีติโยวิวัชชันตุ โรคทั้งปวงจงหายสัพพโรโควินัสสันตุ อันตรายอย่ามีแก่ท่าน มาเตภวัน วัตตรายโย ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนสุขีทีขายุโกภวะ บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ อภิวาทนสีลิสนิจจังวุฒาปตานิโย มีปกติ อ่อนน้อมเป็นนิจ จัตตารโรธัมมาวัฏันติย่อมเจริญด้วยธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ อายุวันโน สุขังพลังขอให้นักศึกษาทุกคนโชคดีครับ ขอบคุณครับ